คลังฝากถึงคนที่ยังไม่ได้เงิน ย้ำชัดต้องรอกี่วันถึงได้เงิน 10,000 บาทกันแน่ เดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับล่าสุดวันที่9พฤษภาคมวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็กระทรวงการคลังก็มีข่าวออกมาอีกเพิ่มเติมนะครับจากกรณีที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะครับอาชีพอิสระนะครับนอกระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับก็ที่ว่าลงทะเบียนและจะได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้นะครับซึ่งล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคมมีผู้สื่อข่าวได้รายงานออกมานะครับว่ากระทรวงการคลังได้จ่ายเงิน 5,000 บาทเนี่ยถึงมือให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกว่า 11 ล้านคนนะครับและจะจ่ายให้ครบเนี่ย 13.4 ล้านคนภายในสัปดาห์หน้าโดยจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้อีกครั้งในวันที่ 11 ก็คือวันจันทร์นะครับเนื่องจากวันที่ 9 และวันที่ 10 นะครับตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ขณะที่ผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ให้รีบไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับภายในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ถ้าหากลงทะเบียนไม่ทันสามารถเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับเป็นการยื่นแบบทางเอกสารต่างๆเตรียมเอกสารมานะครับแต่ก็สามารถยื่นได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ หลายคนก็ต่างสงสัยนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับว่าจะได้เงินเข้าเมื่อไหร่นะครับล่าสุดทางเพจ Facebook ของกรุงไทยแคร์นะครับก็ได้ระบุโพสต์ข้อความออกมานะครับว่า ไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยผลแจ้งออกไปนะครับให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะไม่สามารถตอบวันที่ที่แน่ชัดได้ค่ะระยะเวลาการตรวจสอบขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ แนะนำให้รอการตรวจสอบดูก่อนนะครับซึ่งจากข้อความที่โพสต์ออกมาตรงนี้นะครับก็เป็นการที่แบบว่าเรารอมาตั้งนานแล้วเราก็ยังไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ นายเอกแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปโพสต์ถามอะไรต่างๆแล้วนะครับก็ขอให้หลายท่านนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับทำแค่3ขั้นตอนก็เข้าไปนะครับแล้วกดปุ่มตรวจสอบนะครับแล้วก็กรอก3ข้อมูลลงไปก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดแค่นั้นแหละนะครับท่านจะรู้เลยนะครับถ้าท่านได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาด้านล่างนะครับมันจะขึ้นมาด้านล่างบอกว่าทางกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการโอนให้อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีสถานะบอกเลยว่า โอนเงินให้ในวันที่เท่าไหร่นะครับจริงๆถ้าได้รับสถานะที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันจะตรวจสอบแล้วมันจะรู้เลยนะครับว่าจะได้รับการโอนเงินเข้าในวันที่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสถานะอื่นนะครับอย่างเช่นในกรณีแรกก็คือกรณีที่เพิ่มข้อมูลเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นว่ารอการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มอย่างเนี้ยรอการตรวจสอบอย่างเงี้ยเมื่อเราไปตรวจสอบเนี่ยมันก็จะยังไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ที่ง่ายๆที่สุดเลยที่สามารถจะรู้ได้ก็คือภายในวันศุกร์หน้าท่านจะได้รับเงินอย่างแน่นอนสำหรับกลุ่มที่นำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีหลายท่านถามเข้ามาอย่างมากมายนะครับว่า มีการแก้เลขบัญชีเข้าไปนะครับ เมื่อตอนแรกเนี่ยมีการแจ้งมาว่าเลขบัญชีไม่ตรงกับบัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยไอ้กลุ่มเนี้ยนะครับกลุ่มที่แก้ข้อมูลการรับเงินนะครับมันก็จะขึ้นบอกว่า รอการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินตรงเนี้ยกลุ่มเนี้ยท่านได้แน่นอนนะครับและท่านเนี่ยจะไปได้รับในวันอังคารหน้านะครับมีหลายคนถามมาว่าจะวันไหนแน่สำหรับกลุ่มที่แก้ไขเลขบัญชีแก้ไขข้อมูลการรับเงินเนี่ยนะครับจะได้รับในวันอังคารหน้านะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้รับวันอังคารหน้าจะไปได้รับในวันอังคารถัดไปนะครับทางกระทรวงการคลังจะโอนให้ทุกวันอังคารนะครับสำหรับสถานะนี้นะครับสถานะที่ ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปนายเอกสรุปให้เลยตรงนี้เลยง่ายๆสั้นๆนะครับ ใครที่ ขึ้นสถานะว่ารอการปรับปรุงข้อมูลเนี่ยที่ เราได้ไปตรวจสอบ ขอการทบทวนสิทธิ์นะครับก็คือสถานะมันจะเขียนว่า รอการตรวจสอบนะครับทบทวนสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ จากที่ท่านได้ทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยถ้าใคร มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะครับและมีการส่งข้อมูลแล้วนะครับจะได้รับเงินภายในวันศุกร์นี้นะครับอันนี้ย้ำชัดอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใครที่ทบทวนสิทธิ์แล้วเจ้าหน้าที่ยังไม่ไปตรวจสอบนะครับก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก่อนในกรณีที่1นะครับแต่อีกในกรณีหนึ่งเจ้าหน้าที่อาจจะโทรมาสอบถามนะครับแล้วก็จะมีการปรับและเปลี่ยนให้ได้รับเงินไปเลยนะครับเพราะท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เป็น 13.4 ล้านคนเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ขอทบทวนสิทธิ์ไปนะครับซึ่งคนที่ยังค้างอยู่เจ้าหน้าที่ไม่ได้มาทบทวนสิทธิ์และยังไม่ได้มีการตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ1,400,000 คนนะครับถ้าตัวเลขง่ายๆก็คือมีคนทบทวนสิทธิ์มา5ล้านกว่าคน5ล้าน5นะครับแล้วก็มีการได้รับเงินและก็ผ่านเกณฑ์กันไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับ จำนวน 3.8 ล้านนะครับก็ตีว่าเหลืออีกประมาณล้านกว่าคนนะครับสำหรับกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ได้กันทุกคนแน่นอนนะครับย้ำชัดตรงนี้เลยนะครับถ้า รวดเร็วที่สุดนะครับถ้ารวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับกลุ่มที่ล้านกว่าคนนะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ผู้พิทักษ์สิทธิ์ยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็น่าจะช้าสุดเนี่ยเลยวันศุกร์นี้อย่างแน่นอนนะครับเลยวันศุกร์นี้อย่างแน่นอนแต่จะมีการโอนเงินให้ภายในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับก็เป็น3ระยะนะครับสำหรับ3กลุ่มนะครับที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นนี้ได้นำเรียนท่านที่ผู้ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับก็ต้องขอย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งว่าได้ 10,000 แน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำออกมาเพราะว่ามีการตรวจสอบนะครับทาง ท่านสมคิดนะครับท่านสมคิดนะครับก็ได้มีการแนะนำมานะครับว่าเงินที่เหลืออีก400,000 ล้านเนี่ยน่าจะมาช่วยกับชาวลักย่านะครับชาวผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับน่าจะมีข่าวดีกันในวันอังคารนี้ที่จะมีการเข้าประชุมในคณะรัฐมนตรีนะครับว่า เรื่องของเงิน 5,000 บาทตรงนี้ให้ครบ3เดือนแล้วเนี่ยจะมีการต่อระยะเวลาออกไปอีกหรือเปล่านะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยที่ว่าจะให้6เดือนเนี่ยจะกลับมาทบทวนและจะให้6เดือนเป็น 30,000 บาทหรือไม่นะครับน่าจะมีข่าวดีในวันอังคารนี้นะครับก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนายเอกอยู่นะครับก็ขอให้เกาะติดข่าวสารกันให้เหนียวแน่นนะครับก็ถ้าไม่อยากรับชมทาง YouTube นะครับก็ไปรับชมนะครับข่าวสารจากทางช่องทีวีก็ได้นะครับข่าวสารก็จะเหมือนกันก็จะคล้ายๆกันนะครับนายเอกก็ได้นำข่าวสารเนี่ยมาจากทางช่องทีวีนั่นแหละนะครับเป็นข่าวสารที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ถ้า ใครนะครับหรือหลายๆท่านที่รับชมรับฟังอยู่นะครับก็มีข้อสอบถามอะไรต่างๆสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถึงในเรื่องของว่าจะรอกันกี่วันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถบอกเป็นระยะได้นะครับยังไม่สามารถบอกเป็นวันที่ระบุได้แน่ชัดได้ในแต่ละเคสในแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้แดดร้อนนะครับเหมือนจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกแน่นอนนะครับในช่วงของวันที่10ถึงวันที่13นี้นะครับก็ต้องขอตัวจบการนำเสนอคลิปข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ